นี่อันนี้จะเชื่อหรือไม่นะผมกำลังจะเอาไอ้เจ้านี่ ขี่กลับบ้านปล้อง นะ ไปขุดจากบ้านเพิงมา ที่จังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงรายจากอำเภอเธอไปจากตำบลปล้องผมไม่รู้ระยะทางแค่ไหนแต่ผม <laughs> ไม่รู้อันนี้ผมเป็น นักศึกษาปวชธรรมดาธรรมดาที่แบบ ไม่ได้ปั่นไม่เคยปั่นไกลอะไรขนาดนั้นมากนะ เอาเป็นว่าสักตั้งดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้เข้าเขตออกนอกเมืองแล้วจุดสตาร์ทอยู่ที่ อำเภอไม่ใช่ตรงอยู่ที่ปั๊มบางจาก ก็อะไรก็สักประมาณ2-3 2 กิโลหรือ1 กิโลนี่แหละผมจำไม่ได้นะแต่ว่า เอาใครจะแคร์เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็เข้าเขตทุ่งโล่งแล้วถ้าคุณเปิดดู Google Map <laughs> รู้เลยว่ามันโค้งแล้วมันกว้างนะ เอาเป็นว่าผมต้องการกลับบ้านให้ถึงให้เกาะให้ทัน อย่างเร็วสุดอ่ะนะ อ๋อ สภาพอากาศเหรอฝนตกครับไม่ต้องห่วง ดูสิฤดูหนาวแท้ๆฝนกลับตก เอาเถอะ กล้องมัวๆสักหน่อยเพราะว่าน้ำฝนนะ เดี๋ยวนะ โอเค เห็นจากเส้นทางแล้วถ้าคุณตาดีอ่ะผมไม่ซูมนะ ปั่นด้วยจักรยานกากๆเดนๆนั่นแหละราคาไม่แพง นะ1,000 2,000เนี่ยแหละ1,000 2,000 5,000เนี่ยแหละอ่ะ ไม่ต้องใช้จักรยานอะไรแบบปรับแต่งอะไรเลยดู เอาเป็นว่าผมเป็นไอ้ คนเล่นคนที่ชอบเล่นเกมในแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ว่านี่เป็นเหมือนเกือบจะเป็นครั้งแรกของผมสำหรับที่ว่าออกจากนอกคอมแล้วมานั่งปั่นจักรยานอย่างเงี้ย อย่ามานั่งนะส่วนขาสองข้างปั่นไปถีบไป ส่วนมากก็ปั่นไม่ไกลหรอกละแวกบ้านนะ ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำเมตร2 เมตรไปซื้อของกลับแค่นั้นแหละจะเอาอะไรมาก แล้วก็อย่างที่ผมคิดปั่นระยะไกล มันไม่ยากอย่างที่คิดเลย เพียงแต่แค่ว่า <laughs> อีแรกเกือบจะล้มด้วยซ้ำนะตอนแรกตอนนี้เรา ไอ้เรื่องความคิดพี่เลนี่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากที่ผมไปถึงบ้านนี่ผมจะโดนอะไรมาก <laughs> ผมคิดว่านะ เพราะมันอะไรอะมันเป็นการตัดสินใจของคนคนเดียวนะไม่ได้ เป็นการตัดสินใจของใครคนอื่นอะ ย้ำนะนี่ปั่นเรื่อยๆนะเนี่ย โน่น checkpoint อยู่โน่น เดี๋ยวว่าจะแวะเติมซื้อน้ำซื้ออาหารอะไรกินเล่นกลางระหว่างทางไปด้วยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำอย่างเดียวอะ ตอนนี้ผมอยากน้ำอย่างเดียวตอนนี้คือที่มีอยู่ก็ ใช่ อิชิตันครับขวดเดียว ก็เอามาเยอะอยู่เหมือนกันอย่ากับรถเติมน้ำมันนะคุณเอาละผมเอาอัดก่อนตอนนี้รถเริ่มถี่แล้วนาฬิกา 59 นาทีแล้วผมถึงจุด
ละ อันตราย
checkpoint แล้ว ไม่นานหรอกจากคลิปเมื่อกี้ไม่นานไม่ถึง10 นาทีไม่ถึงสักประมาณถึง20 นาทีอ่ะ แวะซื้ออะไรหน่อย โอ้ สวัสดีครับจาน
สวัสดีครับ
จะปั่นกลับบ้าน
ปั่นกลับบ้านตอนนี้นั่งอยู่ไหนครับ
ป้องครับ ครับปั่นจากไอ้ปะมังจากมันเอง
ปั่นไม่พูดมาให้
ครับผม
ครับเป็นครับเนอร์
ครับผม ขอโทษครับ นมเปรี้ยวคาปีสกับไอ้สปอนเซอร์1 ขวดในกรณีฉุกเฉินนะ เอาเหอะ บวกกับ เคี้ยวเล่นอีกก็ จาก checkpoint มาแล้ว เสบียงเมื่อเพิ่ม อย่างเมื่อกี้ เสบียงเพิ่มอีก2โน่นอีกจุดหนึ่ง ไม่ใช่ checkpoint แต่เป็นจุดผ่านเลย ถ้าตรงนั้นก็เข้าเขตเมืองแล้วแล้วก็จะผ่านทุ่งอีกนานนะกว่าจะถึงบ้าน นี่ชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกมก็ลองคิดดูว่าลองมาลุยอะไรในชีวิตจริงอย่างนี้ดูสักครั้งหนึ่งก็น่าสนุกดีว่ะ ควันครับไม่ใช่หมอกนะ นี่ก็ฤดูหนาวแล้วแต่ว่ายังมีฝนอยู่น่าจะเป็นฝนสังลาวันส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะอากาศเย็นลงกว่าเดิม ซึ่งหวังว่าผมคงไม่ต้องมาปั่นจักรยานนี่อีกนะ ถ้าโชคดีนะ90 นาทีปั่นมาเข้าในตัวเมืองละ ห้วยสวาน นะผมอ่านป้ายอยู่ข้างหน้าผมนู่น นะผมกดซูมไม่ได้เดี๋ยวถ้าปั่น บ้านสักใช่บ้านสัก ตำบลเงี้ยวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายบ้านสัก เนี่ยก็เราก็ผ่านไปเมื่อผ่านไปชั่วโมงนึงละ ฝนมันจะหยุดตกแล้วล่ะ เริ่มเข้าสู่อีกจุดแล้วปั่นจากเมืองไม่นานกับปั่นตอนนี้ก็ ไม่ได้เช็คเวลาตลอดนะ จะเห็นทุ่งอีกทุ่งที่สองแล้วอยู่ข้างหน้าเรานี่เอ้ ฝนจะตกแล้ว อากาศก็เย็นแทน สงสัยกลับบ้านคงต้องกินยาพาราแน่นอนนะ แหมไม่ใช่ปวดหัวอะไรหรอกแค่ว่าอากันไว้ก่อน รถบรรทุกเยอะมาก โอ้ขับมาพ่วงคู่งั้นอันตรายนั่น หยุดอัดดีกว่าถ้าจะอันตรายแถวนี้ทุ่งหลวงอีกทุ่งแล้ว
16 นาทีปั่นมาถึง
ที่นี่ไม่มีจุดพัก ขาเริ่มล้าหน่อยๆแล้วล่ะ แต่ ถ้าเลยจากตรงนี้ไปปุ๊บก็คงไม่ไกลละทีนี้ถึงบ้านก็เข้าเขตตำบลป้องพอดีไม่ต้องห่วง ดู วิวสวย สดแต่น่าเสียดายกล้องผมมันห่วยเฮ้ยถ่ายไม่เท่ากับที่ตาเห็น เขียวกับจีไหมล่ะหมดไปหนึ่งอย่างแล้วน้ำหมด อิชิตัน bye bye เหลือต่อมาตามรับบทด้วยครับเป็ดแลคโตรส สับปะรดเอ้ยไม่สิรส อะไรแอปเปิ้ล ไอแอปเปิ้ลเหมือนกัน <laughs> สับปะรดกับแอปเปิ้ล อันนึงมันพายแอปเปิ้ลอันนึงมันแอปเปิ้ลเฉยๆ เอาเถอะครับปิดเลโต คิดว่าคงไม่น่าจะใช้ ไม่น่าจะกินหมดนะ นี่ผ่านมาอีกทุ่งละไปทุ่งที่สองละเข้าเขตใกล้บ้านผมเลย นาฬิกา21 นาทีถนนโล่ง โอ๊บไม่โล่งละ แต่แทบจะโล่ง ทุ่งนั้นทั้งสองข้างเลยทั้งสองด้านเลย โอ้ยสัตว์ขับเร็วชิบหายเลย ทำได้ ข้างหน้าผม เขต ตำบลป้องละ ยูฮู วันนี้วันอังคาร มันมีตลาดนัดอยู่ที่ตำนี่ ไอถนนคนเดินไม่สิไออะไรนะ พอดีมันปั่นเหนื่อยๆมันเริ่มมาคิดอะไรไม่ออกละเอาอะไรนะคลองถมใช่คลองถม ไอ้คำหยาบเมื่อกี้ลืมมันไปเถอะแต่ว่าไอ้เมื่อกี้มันขับเร็วจังเลยเลยขับเร็วจังเลยอ่ะ สงสัยก็ต้องระวังหน่อยนะดีนะที่เราขับชิดมาก เสบียงสองยังไม่ได้แตะเลยแต่คิดว่า อาจจะได้แตะแค่นิดเดียวเองเท่านั้นแหละ เพราะจากนี้ไปก็ ชิวๆละ ชิวมากเลยล่ะถ้าถึงศาลานั่นก็ชิวละเพราะว่า รู้แล้วว่าจะทำไงต่อแต่ก็คงอ่านต่อไปเรื่อยๆล่ะนาฬิกา26 นาที ถึงตลาดนัด และประวันสุดท้ายแล้วก็ถึงสักที บ้าน 7:29 เข้ามาในตัวเมืองละเขตลดความเร็ว ถึงจะบอกว่าเข้า ตำบลป้องแล้วกันเถอะแต่ว่า ยังไม่ถึงบ้านเลยก็ยังอาจต่อไปครับ ครับปิดเปิดแล้ว ฉลอง 17:31ขี่ถึงป้ายรถเมล์หน้าสถานีตำรวจ เลี้ยวขวาอีกหน่อยก็ถึงบ้านละ อึ๊บไปเนื้อละ เอาละ เอาละ โอ้โห แหมอเมริกันอเมริกัน เอาละเอาละลดความเร็วลง ถึงบ้านแล้วครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน คงไม่มีอีกแล้วมั้งหวังว่า